ท่านผู้ชมครับนั่นก็คือความเป็นมาของวันอาสาฬหบูชาหรือวันอาสาฬหบูชานะครับ
ไหน
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีการจัดงานขึ้น นับว่าทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยนี่ก็เยอะมาก
โดย
แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกานี่ก็ มีหลายวัดนะครับคุณสมางทยอยกันจัดงานวันอาสาฬหบูชามีการเข้าวัด
โดย
ฟังธรรมเวียนเทียน
ขน่อย
ทำบุญแล้วก็รวมถึงเป็นการหล่อเทียนพรรษาด้วย
แห่ล้อเทียนเขาภาษาแต่เป็นประเทศไทยนี่ก็สิเป็นงานใหญ่เนาะแต่ว่าประเทศสหรัฐอเมริกานี่เราก็ยัง
ครับ ครับ อืม ครับ
บ่ได้มีบุคลากรบุคคลที่ว่าสิได้เฮ็ดใหญ่คือเมืองไทยเนาะแต่ว่า
อืม ครับ
เราก็บ่ลืมเราได้ จำลองออกมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อืม
ว่าสิแตกต่างกันแนวใดเนาะคุณเจมส์
ครับผมเพราะว่าในประเทศอเมริกาเราก็หาวัสดุเท่าที่ทำได้แล้วก็มีการหล่อเทียนเหมือนกันคุณสมัคร
ขน่อย โดย
เป็นประเพณีอย่างหนึ่งถ้าเป็นประเทศไทยนี่ก็จะมีการแห่เทียนพรรษาด้วย
โดย
เพราะว่าวันเข้าพรรษาอย่างที่ผมว่านั่นนะก็คือเป็นวันที่สำคัญเลยทีเดียว ก็จะทำให้พระภิกษุนะครับไม่จาริกออกไปไหนนะครับเป็นเวลาถึง3 เดือนเต็มเป็นพุทธบัญญัติของพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นตำนานเล่าขานมาเป็นเวลายาวนานเลยทีเดียวเป็นตำนานทางพระพุทธศาสนาซึ่ง เบรกหน้าโน้นก็จะนำเสนอแต่สำหรับช่วงนี้เนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศที่เราไปกันที่วัดลองบีชนะครับวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชนำโดย
ขน่อย วิปัสสนา
ท่านเจ้าอาวาสคือพระวิเทศญาณวิมลนะครับ นั่นก็คือท่านเจ้าอาวาสผู้ใจดีแล้วก็ท่านได้
ขน่อย
สอนปฏิบัติธรรมวัดแห่งนี้เน้นเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานเป็นหลักเลยทีเดียว
โดย
นะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ผมพักสักเท่าไหร่ก็ได้ผมได้มีโอกาสได้ไป ทำบุญสร้างกุศลผมมาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับท่านผู้ชมครับสำหรับช่วงนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของการจัดงานนะครับวันอาสาฬหบูชานะครับวันเข้าพรรษาณวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชนะครับรัฐแคลิฟอร์เนียช่วงนี้ไปพบกับบรรยากาศต่างๆพร้อมคำอธิบายคำบรรยายภาพได้เลยนะครับเชิญครับ
ขน่อย
ครับนี่ก็คือเป็นการแสดงศิลปวัฒนธรรม ของเด็กเยาวชนนะครับซึ่งมีครูสอนวัฒนธรรมด้วย ก็เป็นการแสดงวัฒนธรรมซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียวซึ่ง เด็กเหล่านี้ก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็เต็มใจที่แสดงออกทางด้านวัฒนธรรม
ครับ
ออกมาทั้งกึ่ง อันนี้ก็สิเป็นทางผสมผสานเนาะทางเขมรแล้วก็ไทย
อืม อืม
วัดนี้เพิ่นสิมี คนเขมรก็หลาย
ครับ
คนเวียดก็หลาย คนไทยอีกก็หลายคือกัน
พี่น้องชาวลาวเรายิ่งเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ
เนาะ กันไหน
ที่มีการอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาณวัดแห่งนี้นะครับ
เจย
วัดแห่งนี้มีการสอนศิลปวัฒนธรรมด้วยนะคุณสมางนะครับโดยคุณครูผู้ฝึกสอนเดี๋ยวท้ายรายการก็จะมีการสัมภาษณ์พูดคุยความรู้สึกนะครับ
กันไหน มีการแสดงดนตรี มีการขับร้อง แล้วก็ มีการมีอาหารเนาะ เป็นให้ความสะดวกกับผู้ที่ไปเฮ็ดบุญในมื้อนั้น
นี่เผื่อว่ามีงานใหญ่ๆเราไม่ต้องไปจ้างที่ไหนแล้วครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือจังหวัด
นี่ก็คือการแห่เทียนพรรษานะครับ
กันไหน
ก่อนที่จะไปถวายเทียนพรรษาก็มีการแห่กัน ก็มีพระภิกษุสงฆ์ในรัฐแคลิฟอร์เนียหลายวัดเลยทีเดียวไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ณวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชนะครับโดยท่านอาจารย์ท่านเจ้าวัดที่คุณสมางนะครับ
กันไหน <laughs> ได้มีโอกาสไปนำ
ได้มีโอกาสได้ไปแห่เทียนพรรษาด้วย ก็มี พี่น้องชาวพุทธเราหลายๆชาติเลยทีเดียวนะครับไปร่วมกันนี่คือท่านเจ้าวาดนะครับย่ามสีน้ำเงินนะครับ เป็นพิธีกรรมเล็กๆนะครับที่จัดขึ้นนะครับในรัฐแคลิฟอร์เนียของเรานี่เองนะครับ
ไหน
มีทั้งเด็กมีทั้งเยาวชน มีหลายๆคนมีหลายๆท่านนะครับ
และ ลิเกอัศจรรย์อนัญญาเพิ่นก็มานำเนาะ
ครับ
มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาอยู่วัดนี้เป็นประจำที่เพิ่นมีเวลาว่างก็ถือว่า
ครับ ครับ
เป็นคนที่น่าสรรเสริญเนาะขะน้อยคุณเจ
วัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชนะครับคุณสมางนะครับเป็นวัดที่จำลองต้นแบบมาจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับซึ่งวัดมหาธาตุที่ อยู่ตั้งอยู่ที่ท้องสนามหลวงนั่นเองอยู่ใกล้ติดท้องสนามหลวงติดบทพระแก้วนะครับ ในประเทศไทยนะครับซึ่งผมได้เคย ไป บรรพชาอุปสมบทที่วัดแห่งนี้ด้วยเป็นลูกศิษย์ที่วัดแห่งนี้แล้วบางเอาผมบวชประมาณเกือบ10
เจย จักปีคุณเจม
กว่าปีนะคุณสมาง
10กว่าปี
แล้วก็ได้รู้จักกับท่านอาจารย์วาดด้วยส่วนตัวด้วยนะครับ ท่านอาจารย์ประมวลเราหรือว่าท่านพระครูวิเทศญาณวิมลนี่เองนะครับท่านก็มาเป็นเสาหลักของวัดแห่งนี้เป็นเจ้าวาดเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐานด้วยคุณสมาน
หัวใจสำคัญก็คืออยู่บ่ไกลเนาะประมาณ40นาทีจาก
ครับ
ที่พักของคุณเจมส์เนาะ
ครับผม ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสนะครับแวะเวียนไปทำบุญสร้างกุศลกันได้นะครับนี่คือภายในพระอุโบสถมีการ ถวายเทียนพรรษามีการทำพิธีซึ่งผมได้นำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมที่ไม่ได้ไปไม่ได้เดินทางไปที่วัดแห่งไหนก็มาร่วมบุญกันในวันนี้ได้เลยมาร่วมถวายเทียนพรรษาพร้อมกันนะครับเพื่อบุญกุศลที่เกิดขึ้นเพื่อความสุขทางด้านจิตใจคุณสมางก็วันนี้รู้สึกว่า น่าชื่น แล้วก็รู้สึกน่าสดใสขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับคุณสมางมีความรู้สึกอย่างไรครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้ไปร่วมบุญ
ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจเพราะว่าปกติแล้วอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกานี่ก็แฮ่งแต่เป็นเมือง
ครับ
เซาปีนำนี่
อืม
คน แคลิฟอร์เนียนี่คนสิวุ่นวายหลาย ภารกิจสิรัดตัวเพราะว่าแม่นหยังก็สิแพงก่อนหมู่บ่ว่าสิว่าแม่น tax แม่นอิหยังก็แล้วแต่
โอเคนี่คือท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระวิเทศพระครูวิเทศ ญาณวิมลนะครับท่านก็ได้พูดถึงวันอาสาฬหบูชานะครับวันเข้าพรรษาว่ามีความสำคัญอย่างไรได้พูดกับสาธุชนที่มาร่วมบุญที่วัดท่านน่ารักมากเลยทีเดียวนะครับและลูกศิษย์ลูกหาเหนียวแน่นมากที่วัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้เหมือนบ้านอีกหลังหนึ่งของพวกเราทุกๆคนของชาวพุทธนะครับมีโอกาสเดินทางไปปฏิบัติธรรมได้ณบริเวณในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ แล้วมีเด็กเยาวชนด้วยคุณสมางที่ได้มีการแสดงมีการอะไรต่างๆและก็มาร่วม ถวายเทียนพรรษานะครับ
ใช่
ถวายเทียน ถวายผ้าน้ำฝน
จ้ะ
การถวายเทียนนั้นสมัยก่อนนั้น
บางคนนี่ก็ได้ข่าวว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหามาตั้งแต่วัดมหาธาตุเนาะคุณเจีย
ใช่ครับ
ย้ายมาอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็เป็นความมหัศจรรย์ที่ได้มาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง
อืม ครับเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับชาวพุทธเราทุกๆคนเลยทีเดียวเจอกันที่ไหนพอรู้ว่าเป็นชาวพุทธนะครับพี่น้องชาวพุทธก็จะมีความรู้สึกว่ามีความกันเองมีความน่ารักมีการดูแลมีการ take care ซึ่งกันและกันมีการพูดคุยปรึกษาหารือมีการแลกเปลี่ยนทัศนคติกันหลายๆอย่างมีความแลกเปลี่ยนในเรื่องของ การดำเนินชีวิตนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างมีความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ เพราะว่าประเทศสหรัฐอเมริกาแห่งนี้ได้ให้โอกาสพวกเราทุกคนนะครับทุกชาติทุกภาษามาร่วมกันในการที่สร้างสรรค์ประโยชน์สู่สังคมในการใช้ชีวิตอย่างถูกวิธีคุณสมาง
โดย
พุทธบูชามา
พ่อใหญ่ก็เป็น พี่น้องชาวลาวนะครับที่เป็นผู้นำทำเรื่องการกล่าวพิธีการทางศาสนานะครับ
สัปปริวารัง
บรรยากาศอย่างนี้นะครับทางรายการบ้านลูกทุ่งLAนะครับร่วมกับลาวไอทีวีก็จะเดินทางไปเก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำเลยทีเดียว
ขนาด
ไม่นอกเหนือว่าจะเป็นอะไรที่อยู่ไกลบางทีไกลมากเกินไปก็ไม่สามารถไปได้ถ้าไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะเดินทางไปเพื่อจะนำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับ
เพื่อว่าเป็นวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งที่จะเผยแผ่ให้กับเยาวชนรุ่นหลัง
ครับ
ซึ่งได้เฮ็ดตามพวกเราเนาะ
ครับก็หนึ่งใน งานของคุณด้วยใช่ไหมครับคุณสมางในฐานะคุณก็เป็นนายกสมาคมอีสานแห่งแคลิฟอร์เนียภาคใต้
ขะ
และก็เป็นการมาร่วมกิจกรรมทางพระศาสนาและก็วัฒนธรรมด้วย หลังจากนั้นก็เป็นการกรวดน้ำรับพรนะครับจากพระคุณท่าน
บางคนเนาะก็คิดว่าหาความสุขเนาะ หาความสุขใส่ตัวเอง หาอยู่ไสก็บ่พ้อก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งทาง ศาสนาบ่ว่าแม่นสิศาสนาใดเนาะลองเบิ่งว่าอันใดสิแม่นของเจ้าของ แล้วก็แนะนำให้นำมาปฏิบัติเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขเนาะ
ครับ ครับ นี่ท่านเจ้าวาด พระครูวิเทศญาณวิมลก็ได้ พรมน้ำมนต์นะฮะ เพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับชาวพุทธที่มากันทุกคน เพื่อความสุขทางด้านจิตใจนะครับ ครับนั่นก็คือภาพบรรยากาศต่างๆนะครับที่ได้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ2สกู๊ปผ่านไปสำหรับวันนี้เกี่ยวเนื่องถึงวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษานะครับเฉพาะที่ผ่านมานี่เองนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ต่อไปนั้นก็จะมีแต่ละวัดได้จัดขึ้นนะฮะวันที่28ก็ได้ข่าวว่ามีอีกหลายๆวัดนะครับที่จัดวันเข้าพรรษาจัดงานวันอาสาฬหบูชานะครับ
ขะไหน
วัดที่จัดก็จะมีวัดพุทธประทีปนครซานฟรานซิสโกนะครับจัดในวันที่ 28 กรกฎาคม 2556 นะครับ โดยท่านพระครูวรสิทธิวิเทศเจ้าวาดวัดพุทธประทีปนครซานฟรานซิสโกก็ได้ฝากข่าวมานะครับท่านผู้ชมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามีโอกาสก็เดินทางไปร่วม
ขะไหน
งานวันเข้าพรรษาได้นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็น วัดโพธิวารีรังสฤษฎ์นะครับ
ขะไหน
ก็คือวัดแห่งนี้
อยู่เมืองวิเตีย
ครับวัดแห่งนี้ก็มีท่านเจ้าวาดคือพระอาจารย์อดิเรกอารัฐวิริโยนะครับก็ฝากข่าวมาเหมือนกันท่านผู้ชมที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ไปร่วมงานที่วัดแห่งนี้กันได้นะครับเมืองวิทยานะครับ
แคลิฟอร์เนีย ขะไหน ขะไหน
ดูตามเว็บไซต์ได้นะครับก็อาจารย์อดิเรก
อดิเรก
อารัฐวิริโย
เข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิบอกว่าสถานที่ตั้งอยู่ไส
ครับผม ครับ
เข้าไปแล้วก็Google แล้วก็วัดโพธิวารีรังสฤษฎ์เนาะก็ได้
ครับผมวัดแห่งนี้ก็จะมี ประกาศข่าวบอกข่าวทางสื่อหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับหลายๆฉบับเลยทีเดียว นะครับ งานต่างๆที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหลายๆภาคส่วนนะครับทั้งพี่น้องชาวลาวชาวไทยชาวเวียดนามชาวเขมรนะครับ
ก็ได้
ซึ่งวัดพุทธวิปัสสนาเมืองลองบีชแห่งนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มีโอกาสได้ จัดงานขึ้นและประสบความสำเร็จนะครับเอาละครับผมจะคุยกันต่อสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นความรู้กันต่อผมเอาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตด้วยเพื่อมาฝากท่านผู้ชมโดยตรงในวันนี้นะครับ
ก็ได้ โดย
พูดถึงการแห่เทียนพรรษาคุณสมาง หลายๆจังหวัดในประเทศไทยก็ได้มีการจัดพิธีแห่เทียนวันเข้าพรรษาขึ้น มีการหล่อเทียนแล้วก็แห่เทียน
ขะ
เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องเหมือนกับเป็นวัฒนธรรม
อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมขะ
เหมือนวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาวพุทธเรานะครับ พิธีแห่เทียนพรรษานั้นสืบเนื่องจากในสมัยก่อนนะครับ พระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นเพื่อถวายพระภิกษุสงฆ์จุดให้สว่างให้แสงสว่างในการปฏิบัติกิจวัตรต่างๆเป็นพุทธบูชาตลอด3เดือนการนำเทียนไปถวายชาวบ้านมักจะจัด ขบวนแห่กันอย่างเอิกเกริกนะครับสนุกสนานและก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาจนกลายเป็นประเพณีเห็นไหม เป็นประเพณีที่สำคัญประเพณีคือสิ่งที่สืบทอดกันมานะครับคุณสมานเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยทีเดียว
เป็นวัฒนธรรม
ครับ
อย่างสำคัญ
นี่แหละเป็นการคลึกครื้นมีความสนุกสนานมากในประเทศไทยก็ยังจัดกันอยู่อย่างมากมายเลยทีเดียวนั่นคือ การ แห่เทียนพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาคุณสมาน ทีนี้มาถึงเรื่องของการเขาเรียกว่าถวายผ้าอาบน้ำฝนอีกผ้าอาบน้ำฝนที่บอกว่ามาถวายแห่เทียนพรรษามาถวายแล้วก็ถวายผ้าอาบน้ำฝนด้วย
ก็มีความเป็นมาอีกคือกัน
มีความเป็นมาอีกเป็นสาระอีกสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้จะคุยสาระเยอะนิดหนึ่งเพราะว่าอยู่ในช่วงวันเข้าพรรษาพระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้พระภิกษุมีผ้าสำหรับใช้สอย3ผืนก็คือผ้าจีวรผ้าห่มและผ้าสังฆติสำหรับห่มซ้อนและผ้าสบงหรือผ้านุ่งดังนั้นเมื่อ เวลาที่พระภิกษุจะอาบน้ำจึงไม่มีผ้าสำหรับผลัดอาบน้ำเมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาประทับที่บ้านและเสร็จ ภัตกิจแล้วนางวิสาขาจึงเข้าไปกราบทูลขอเพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์นะครับ
เจ้ย
พระพุทธองค์ประทานอนุญาตตามที่ขอนั้น และนางวิสาขาก็เป็นบุคคลแรกที่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนแด่พระภิกษุสงฆ์อันนี้เป็นสาระวันนี้นำมาฝากท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของผ้าอาบน้ำฝนในช่วงเข้าพรรษาของพระภิกษุสงฆ์ของแต่ละวัดนะครับที่มีการถวายนั่นเองนั่นคือต้นแห่งบุญนะครับ
ขนาดประวัติ ขนาด
ท่านผู้ชมครับ สำหรับช่วงนี้ผมจะพักสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาพบกันต่อในบรรยากาศวันเข้าพรรษากับรายการบ้านลูกทุ่งไอเบผมเจมส์ลาวคุณสมางวดีนักโคราชช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าพบกันต่อนะครับ